ส่วนตรงหน้านะครับก็เป็นกระดิ่งอธิษฐานนะครับ ตั้งนะโมสามจบนะครับ แล้วก็ตามด้วยคำเหล่านี้ครับ ข้าพเจ้าชื่ออะไรก็ใส่ไปครับ ขอทำบุญด้วยการถวายระฆังเงินระฆังทองประดับไว้ในพุทธสถานแห่งนี้เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตของข้าพเจ้า ด้วยอานิสงส์แห่งบุญนี้ขอจงให้ข้าพเจ้าเนี่ยเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละชื่อเสียงโด่งดังกังวานไกลมีความรู้แตกฉาน การงานก้าวหน้า เงินทองไหลมาเทมาค้าขายร่ำรวยนะด้วยทุกประการเถิดนะครับ อันนี้ก็สำหรับใครครับที่อยากจะทำบุญนะครับ ด้วยนะครับตัวระฆังเล็กๆตัวนี้นะครับ แล้วก็ในวัดก็จะมีบรรยากาศต่างๆให้เราได้ทำบุญนะครับ ก็คือมีตักบาตร108นะครับ ก็เราหยอดเงินลงไปนะเราก็เอาเงินพวกนี้นะครับ ไปใส่ในตัวเขาเรียกว่าอะไรวะไหหรือหม้อ <laughs> เรียกประถึก <laughs> นะครับ ก็หย่อนตามกำลังศรัทธานะครับ แล้วก็ตักบาตร108ได้เลยครับ